ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ดิฉันเองในฐานะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ นานแล้วนะคะที่โรงเรียนของเราไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่มีวิทยากรที่เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ก็มีอยู่บ้างในเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ อนามัยคุณหมออย่างเงี้ยค่ะมาให้ความรู้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มากมายนะคะ ซึ่งวันนี้คิดว่าลูกๆของเราจะได้รับความรู้ในเรื่องของกฎหมาย เพื่อที่เขาจะได้มีภูมิคุ้มกันตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอขอบพระคุณแล้วก็ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ
นะคะ ขอทดเวลาอุ๊ยทดเวลาให้เท่าไหร่ดีคะ อ่าได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวขอทดเวลาอ่ะทดเวลาให้อีกห้านาที อ่า สิบทุ่มแล้วนะคะ
แอม เป็นของนิวคนเดียวได้ไหม ได้ไหมแอม
ให้นิววันนี้ติววิชาอะไรเหร
วันนี้เราไม่อยากติวแล้วอ่ะ เราเราขอกอดแอมได้ไหม แอมรักนิวไหม นิวรักแอมนะ เราขอจุ๊บแอมได้ไหม จริงอ่ะ
เราพอแค่นี้นะเราไม่ไปต่อแล้วนะ
ถึงความเหมาะสม คือใส่ชุดนักเรียนไม่ควรไปในสถานที่แบบนั้น เช่น รีสอร์ท โรงแรม และควรปฏิเสธแบบนี้ค่ะ บอกเหตุผลและอธิบายถึงข้อเสียอย่างจริงใจค่ะ โดยกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้มีดังนี้ค่ะ
หนึ่งนะครับก็อายุอาจยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ ยังอยู่ในการปกครองของผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ใครที่อนาจารเด็กอายุต่ำที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับ ก็ผิดกฎหมายมาตรา สองเจ็ดแปด นะครับ อายุไม่เกิน สิบสาม ปีนะครับ ติดคุกตลอดชีวิต แล้วมีโทษปรับนะครับจำนวนเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ถึง สี่แสน บาทนะครับ
เพราะว่า อยากอยู่กับน้องแอมครับ แอมรักนิวไหม รัก แล้วแล้วนิวรักแอมไหม รักน้องแอมที่สุดครับ
อาจจะเกิดการตั้งครรภ์ในวัยเรียนและเสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ อาทิเช่นโรคซิฟิลิสและก็โรค เอช ไอ วี ค่ะ มีผลกระทบต่อการเรียนและสภาพจิตใจของผู้เป็นแม่ด้วยค่ะ ครอบครัวอาจผิดหวังและไม่ยอมรับ ไม่มีความพร้อมในการดูแลบุตรเป็นต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ เราเหมียวนะคะ มาจากกลุ่มสามค่ะ เป็นหัวหน้ากลุ่ม Women Muju เราเลือกเออวิธีการปฏิเสธนะคะ
นิวเป็นอะไรอ่ะ
เราไม่อยากติวแล้วอ่ะ แอม รักนิวไหม
เรารักนิวนะ
เป็นของนิวนะ
ได้สิ อย่าเพิ่ง
ทำไมอ่ะไม่รักแอมไม่รักนิวเหรอ
ขอฟังเหตุผลเรานิดนึงก่อนได้ไหม คืออนาคตเรายังต้องเจอประสบการณ์ดีๆอีกเยอะ อยากให้เรามีวันดีๆร่วมกัน อยากให้เรามีวันที่ประสบผลสำเร็จด้วยกัน อย่าตัดอนาคตตัวเองแค่เพราะอารมณ์ชั่ววูบเลยนะ สัญญากับเราได้ไหมว่าเราจะมีวันที่ดีร่วมกัน
เราสัญญา
เรารักนิวนะ
เราก็รักแอมนะ
บางทีเขาอาจจะไม่เห็นเรา เขาอาจจะคิดไปในทางที่ไม่ดี ถึงเราจะไม่ได้ทำอะไรเลย เขาก็คิดไปได้ค่ะ เอ่อ อาจจะพลาดท้องขึ้นมาเป็นภาระคนอื่น หรือว่าเราอาจจะคิดว่าเอยเราโตแล้วแต่จริงๆเราก็ยังเด็กอยู่นะคะ ถ้าสมมติว่าเราพลาดขึ้นมาจริงๆเนี่ย เอ่อ ก็ไม่อยากให้คนอื่นมาว่าเราได้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ เป็นการ เป็นการ เอ่อ ฆ่าผู้เยาว์ด้วยค่ะ เพราะว่าทั้งสองคนก็ อายุยังไม่ถึงสิบแปดเลย ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ กลุ่มนี้กล้าแสดงออกมากๆเลยนะคะ ชื่นชมเลยนะคะ
ชื่อตอนนี้ชื่อกลุ่มชื่อว่าปฏิเสธไม่เป็นนะคะ
ขอบคุณ
ก็ก็ตามชื่อกลุ่มเลยค่ะ อันนี้ก็ตัดสินใจที่จะไปต่อนะคะอ่ะบทบาทสมมติอ่ะน้องนักแสดงค่ะ มาเลยค่ะ น้องนักแสดงออกมาเลยค่ะ
แอม นิวไม่อยากติวแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
แอมรักนิวไหม
รัก
แอมอยากสร้างครอบครัวกับแอมอะ
ถ้างั้น ให้พ่อแม่มาขอนะ
โอเค พี่ให้พ่อแม่มาขอนะ
โอเค
แล้วเราค่อยเรียนต่อกศนกันนะ
โดยใส่ใส่ถุงยางแล้วก็ทานยา คุมทานยาคุมกำเนิดค่ะ แบบรายเดือนหรือแบบฉุกเฉินค่ะ ถ้าในกรณีป้องกันไม่ทันหรือครอบครัวไม่ยินยอม ก็อาจเอาออกโดยการ เอาออกไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ค่ะ ถ้าเก็บเอาเด็กไว้ก็ควร drop เรียนไว้ แล้วก็เรียนกศนค่ะ แม่มาขอเลย เรื่องเรียนค่อยว่ากัน
กลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้รู้สึกสองเท่าไหมสองเท่าไหม ไปต่อ
พวกเรามาจากกลุ่มไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นนะครับ เรียนคณะวิทยากรและคณะครูโรงเรียนหนองนาคำพิทยาคมนะครับอาฉากแรกครับเชิญพบกับนักแสดงของเราครับ
ทำไมถึงมาติวที่ห้องอ่ะ เราจะพาแอมมาดู Netflix ด้วย แล้วไงต่อ แอมรักนิวไหม รัก แอมรักนิวมากไหม มากมาก แอมมาเป็นของนิวคนเดียวได้ไหม นิวรักแอมนะ เราพอแค่นี้เถอะ เราอายุยังน้อยอ่ะ แล้วนิวมาคิดกับแอมแบบนี้ได้ไงอ่ะ เราเลิกกันเถอะ นิว ถ้านิวคิดอย่างนั้น ก็แสดงว่านิวคิดได้แล้วล่ะ เราเราก็เราก็รักนิวมากอ่ะ เราเราเรากลับก่อนนะ ไปรีสอร์ทต่อนะ ไม่ไม่แค่นี้แหละ
ค่ะคำพูดและเหตุผลที่แอมสามารถปฏิเสธของปฏิเสธนิวได้นะคะ เรายังไม่พร้อม เพราะเรายังอายุน้อยอยู่ รอเราโตกว่านี้ไหม รอตอนเราเรียนจบก่อนนะ รอวันที่เราพร้อมกว่านี้เถอะนะนิว เรายังไม่มีวุฒิภาวะที่จะรับผิดชอบเด็กที่จะเกิดมาได้หรอก ผู้ปกครองของแอมไม่อนุญาต เรากลัวพ่อแม่จะผิดหวังและเสียใจมากๆ
ค่ะ ถ้าหากเราพลาดมากลัวว่าจะเป็นภาระของพ่อแม่นะคะ แล้วก็หากเราจำเป็นจริง ๆ หรือปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ เราควรจะหาข้ออ้างว่าเราเป็นประจำเดือนอยู่นะ เราห้ามผ่าไฟแดงนะ แล้วก็ พึงนึกพึงนึกได้ว่ามีธุระด่วนมากๆที่ต้องรีบไปทำเราขอตัวก่อนนะนะคะ แล้วก็ฝากไว้ให้คิดอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าเอาชีวิตไปยกให้ใคร อย่ายกสิ่งที่มีค่าที่สุดและดีที่สุดของเราให้ใครดูแล เพราะไม่มีใครจะดูแลมันได้ไปให้ดีมากกว่าเราค่ะสำหรับกลุ่มพวกเราขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังความรักข้างหน้า ถ้ามันยังคู่กัน มันก็คงจะไปอยู่ด้วยกันได้นะคะ วันนี้ประทับใจน้องๆทุกกลุ่มเลย ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะทำได้ดีมากๆเลยเกินคาดเกือบทุกกลุ่มเลยนะคะ ก็ท้ายนี้นะคะ คงจะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายเล็กๆนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ เอ๊ะพี่เบนเราเราเราดูดูจนจบอ่ะดูกันจนจบให้ก่อน เดี๋ยวพี่ให้เปิดให้ดูอีกทีหนึ่งจน